Hello, good afternoon, student in ประถม 4. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ในคาบสุดท้ายเรามาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ Places in my town. Places in my town คำว่า place place หมายถึงสถานที่เติม s แสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งสถานที่ใช่ไหมคะ In my town in ใน my town เมืองของฉัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ในเมืองของเรานั้นมีสถานที่อะไรบ้าง เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะเป็นสถานที่ที่เราไปเวลาเราไม่สบายใช่ไหมคะอ้าวภาษาอังกฤษอ่านว่า hospital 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 H O S P I T A L hospital แปลว่า โรงพยาบาล สถานที่ที่สองนะคะ เป็นสถานที่ที่เราไปจับจ่ายซื้ออาหาร ก็คือ market market M A R K E T market market แปลว่า ตลาด สถานที่ที่ 3 เป็นสถานที่ที่เราไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปออกกำลังกายเอาภาษาอังกฤษคือ park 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 P A R K park แปลว่า สวนสาธารณะ ต่อไปสถานที่ที่ 4 นะคะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราสามารถไปแจ้งความที่นี่ได้นะคะ ก็คือสถานีตำรวจใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า police station police station police station P O L I C E S T A T I O N police station สถานีตำรวจ สถานที่ต่อไปนะคะ เป็นสถานที่ที่เราฝากเงินถ้าสมมุตินักเรียนมีเงินใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถไปฝากที่นี่ได้ที่นี่ก็คือ bank bank B A N K bank bank แปลว่า ธนาคาร ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะ เวลานักเรียนต้องการซื้อหนังสือ นักเรียนก็ไปที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ bookstore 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 B O O K S T O R E bookstore bookstore ก็คือร้านขายหนังสือ ต่อไป เวลานักเรียนต้องการส่งจดหมายหรือส่งพัสดุนักเรียนก็ไปที่ตรงนี้นะคะ post office post office P O S T O F F I C E post office post office แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์ ค่ะสถานที่ต่อไปก็คือสถานที่ที่เราไปเวลาต้องการซื้อยานะคะเราเรียกภาษาอังกฤษว่า pharmacy pharmacy P H A R M A C Y pharmacy pharmacy ก็คือร้านขายยา ค่ะสถานที่สุดท้ายนะคะ เป็นสถานที่ที่นักเรียนคุ้นเคยมากที่สุดนะคะ ก็คือ school school S C H O O L school school แปลว่าโรงเรียน ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องทิศกันนะคะเรื่องทิศนักเรียนรู้จักไหมคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เราสามารถแบ่งแยกได้อย่างไรนักเรียนดูคำศัพท์ก่อนนะคะ ข้างบนเลย north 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 ก็คือทิศเหนือ ข้างล่างสุด south south ก็คือทิศใต้ ทางขวามือ east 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 ทิศตะวันออก และทางซ้ายมือ west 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 ทิศตะวันตก นักเรียนทราบไหมคะว่า เราอยู่ในทางทิศไหนของประเทศไทย เราอยู่ทางทิศใต้ใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราละหมาด เราหันไปทางทิศไหนคะ เราหันไปทางทิศตะวันตก แล้วดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหนคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก เมื่อเราหันหลังให้กับทิศใต้ ข้างหน้าเราก็จะเป็นทิศเหนือ แต่ถ้าเราหันหลังให้ทิศตะวันออก ข้างหน้าเราก็จะเป็นทิศตะวันตกใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะรู้เรื่องทิศบ้างแล้วยังคะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ใบงานกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดใบงานหน้าที่ 11 นะคะ เรื่อง Places in my town เอาข้างบนครูจะให้คำศัพท์เกี่ยวกับทิศให้กับนักเรียนนะคะเอาสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะเอาดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพ แล้วเติมชื่อทิศลงในประโยคข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะเอานักเรียนดูนะคะ ในภาพจะมีรูปโรงเรียนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ละทิศก็จะมีสถานที่ต่างๆ เอาให้นักเรียนตอบนะคะเอาเช่นข้อ 1 The hospital is at the blah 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 of the school เขาบอกว่าโรงพยาบาลอยู่ทางทิศอะไรของโรงเรียนนักเรียนดูโรงพยาบาลทางทิศไหนคะทิศเหนือใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำว่า north north ลงไป ต่อไปนักเรียนดูข้างล่างสุดนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ครูมีตัวอย่างให้กับนักเรียนแล้วนะคะ ตัวอย่างคือแอนบอกว่า Excuse me, where is the hospital, please? ขอโทษนะคะ โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนเขาก็ตอบว่า It is at the north of the school. สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะอีก 3 สถานที่นักเรียนจะเลือกสถานที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ตอบคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you again next week. Goodbye.